สวัสดีค่ะโอมูชเปอร์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แพทก็จะบินไปกรุงเทพค่ะ วันนี้เดินทางมากับพี่ดอยนะคะ จะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นเครื่องปุ๊บก็ง่วงเลยค่ะ แป๊บนึงก็ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ตอนนี้เช้ามาวันนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวเพื่อจะไปงานค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ไหนคะคุณพี่
เรากำลังจะไปที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรค่ะ ก็ที่นั่นจะมีงานชาติพันธุ์เป็นวันชนเผ่าพื้นเมืองค่ะ เราจะไปดูกันนิดนึงว่าชาติพันธุ์ในประเทศไทยที่มีประมาณ 60 กว่าชาติพันธุ์ค่ะ จะไปรวมตัวกัน เพื่อไปเฉลิมฉลองปีนี้เป็นปีที่พิเศษ เพราะว่าทางรัฐบาลรับร่างพรบคุ้มครอง
อือหือ
วิถีชีวิต
ค่ะ
ของชาติพันธุ์ค่ะจำชื่อไม่หมด
โอ โอเค
<laughs> พรบยาว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปในงานกันเลยนะคะ
ขออนุญาตทักไปนะ
สวัสดีค่ะโอมิชเปอร์ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแพทก็ที่ไหนนะ
วรินทร์
กับคนจัดงานนะคะ
สวัสดีค่ะ
คนจัดงานค่ะ
<laughs> พี่ไก่ครับ
ไม่สามารถเป็นงานไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ด้วยคนนี้ค่ะพี่ไก่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
โอ้
แนะนำ
พี่ไก่นะครับเกรียงไกรชีช่วงนะครับประธานสภาชนเผ่าพื้นเมืองอันนี้เป็นบทบาทตอนนี้นะแต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวก็เป็นนักกิจกรรมหรือว่าเป็นนักปกป้องสิทธิ์นะครับหลายอย่างสำหรับกิจกรรมนะ
อืม ค่ะ ค่ะโอ้ วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณนะยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ เหมือนเจ้าบุกิอะไร
นี่จอกีบูจอกีจอกีบูจอกีบู
เออสวัสดีค่ะสวัสดีครับเจอกันเจอกันเจอกัน
คลิปสื่อต่างๆครับจอกีบูสสภาคตะวันตกเราด้วย
ค่ะอืมหนูแพท สาวดอยแม่ฮ่องสอนนะคะ
อ๋อ แพทผมก็ติดตามแพท
ค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้วันนี้ได้เจอกันเป็นไงบ้างเมื่อวานเสียดายมากเมื่อวานไม่ได้มา
ครับผม อ๋อ
มาไม่ทันนั่งเครื่องมาแล้วมาไม่ทัน
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
นี่อันนี้นะคะ เป็นวันชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ แห่งประเทศไทยนะเขาจัดตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ วันที่ 10 แต่ว่าแพทมาไม่ทันค่ะมาทันแค่วันที่ 10 วันนี้วันเดียวนะคะ เมื่อวานเขาก็จัดกิจกรรมไปเยอะเลยนะคะ แต่ว่าแพทไม่ได้มาด้วยนะรู้สึกเสียดายมากเลยปีหน้าเดี๋ยวแพทจะมาใหม่มาให้ทันนะคะเพราะว่ามีการแสดงมีหลากหลายชนเผ่ามาก ซึ่งแพทยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยเห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวปีหน้านะคะ เดี๋ยวปีหน้าแพทพามาเที่ยวใหม่ค่ะนี่วันนี้เรามาเจอพี่น้องชนเผ่าค่ะ
อยากจะได้ภาพไหนจะดิวนอกจากเกี่ยวกับบูเนี่ย
ค่ะ ว้าวสวัสดีค่ะเอ้าเราเจอคนแม่ฮ่องสอนด้วยกัน
โอ้เจอสาวแพทคนงามเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อวานมาไหม
ไม่ได้มาเสียดายมาก
วันนี้มีประชุมแต่เมื่อวานในงานหลักงานเฉลิมฉลองเรา
มาไม่ทันพี่ เอองานหลักอ่ะไม่ได้มาพี่มาไม่ทัน
นี่ชุดเนี่ยชุด
อ่ะอันนี้เป็นมาจากไหนนะคะ
พี่น้องบรู
พี่น้องบร
อำเภอพนานิคมอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ู จังหวัดสกลนครเป็นชนเผ่าเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นชนเผ่าบรู
บรูชนเผ่าบรูโอ้โหไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
บอนไม้จากเรือสายบรู
หนูอยู่แต่แม่ฮ่องสอน
พวกบอลบลู
บลู ชุดสวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ทางผู้หญิง
มีดนตรีที่เพราะมาก
ขอบคุณอย่างยิ่ง
โชว์หน่อยได้ไหมคะ
ถ้ามีเราก็จะบรรเลงแคนให้ฟัง และจะรำให้ฟัง
โอ้ย อยาก
ตอนนี้เลยค่ะ
ฟังตอนนี้ สาธุเด้อ ขออำนวยพรก้มยอกองใส่เกล้า คันแม่นท่านตื่นยามเช้าให้ได้ทองคำตัน
อาจารย์คะ มือต้องไปด้วยค่ะ
ให้ได้ทองคำหมื่น ขอให้พี่น้องทุกคนสนุกครึกครื้น และสำบายดีพี่น้องท้องถิ่นแผ่นดินไทย ตามสมัยไทยเจริญ ได้ล่วงเกินมาแล้ว แนวว่าการลำลองศิลปินเอ้ย ก็เสริมทรง ชาติพันธุ์เฮามาโง่โคม เอาความหอมมาใส่กัน สามัคคีเด้อท่าน นี่คือไทยแลนด์ ให้เป็นเมืองแมนแดนดิน ให้มีความสุขเกษมสร้าง ให้พี่น้องทุกๆด้านเมืองไทยทั้งสี่ภาค ซอยกันยอยกยองให้ไทยนี้แม่นเจริญเอ้ย โอ้ยละนา
เอ้ย ขอบคุณค่ะ เพราะมากๆเลยค่ะ
ตัวจริง
เออ
ยิ้มให้หนูหน่อย ไม่ยิ้มให้หนูเลยอะพี่ ยิ้มให้หนูหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มให้หนูหน่อย ยิ้มหน่อย
ยิ้มเลยนะ
ยิ้ม ยิ้ม พูดว่าไงนะพี่ พูดว่าไงนะ
ยิ้ม
ยิ้มนั่นแหละใช่ไหม
หลังจากนั้นก็เข้าอบรมค่ะ เป็นภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็กลับแม่ฮ่องสอนได้แล้วค่ะ